เดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคนว่าวันนี้ถ้าในเซตติดตั้งกล้องวงจรปิด ห้า ตัวนะคะ ที่ประกอบไปด้วยนะคะอนาล็อกที่เป็นระบบ Two Way Audio ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้อง ไอ พี นะคะ ที่เป็น Mini Speed Dome ค่ะ เราจะใช้เครื่องบันทึกรุ่นนี้นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องบันทึกนะคะ ที่เป็นซีรีส์ลงท้ายด้วย เอ็กซ์ ที นะคะ เพราะว่าถ้าลงท้ายด้วย เอ็กซ์ ที นะคะ ตัวเครื่องจะรองรับกล้องระบบที่เป็น Two Way Audio นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น สี่ Channel นะคะ สี่ Channel ประกอบไปด้วยนะคะ Video In นะคะ สี่ ช่องนะคะ ก็ Video Out หนึ่ง ช่อง ช่อง ยู เอส บี หนึ่ง ช่อง ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่อง ช่อง วี จี เอ หนึ่ง ช่องนะคะ แล้วก็ Audio In Audio Out อย่างละหนึ่งช่องนะคะ ที่สำคัญก็จะมีนะคะในส่วนของช่องแลนนะคะ ตัวนี้ช่องแลนนะคะ ใช้สำหรับดูออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ เราจะเดินสายแลนเข้าระบบนี้ แล้วก็ในช่อง อาร์ เอส สี่แปดห้า ค่ะสำหรับระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวอะแดปเตอร์นะคะ จะเป็น สิบสอง วี นะคะ อันนี้ด้านท้ายของน้องนะคะ ซึ่งเครื่องบันทึกก็จะมี สี่ Channel แปด Channel นะคะ สิบหก Channel ยี่สิบสี่ สามสิบสอง แล้วแต่ละแบรนด์นะคะ ไซส์นี้จะเป็น สี่ Channel นะคะ ซึ่งตัวกล้องวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกล้องที่เป็น Two Way Audio นะคะ ก็คือตัวนี้ อ่ะ แล้วก็เป็น Smart Hybrid Light นะคะ ซึ่งการทำงานของน้องนะคะ ในส่วนของตัวเลนส์นะคะ ก็จะเป็น สองจุดแปด มิลค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ ร่วมกับการทำงานของหลอดแสงสีขาวเนาะ หรือหลอด แอล อี ดี ค่ะ หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีไมค์นะคะ กับลำโพงนะคะ ในตัวเลย body ใหญ่นะคะทุกคน อ่า ซึ่งในเซตนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกล้องตัวนี้นะคะ สี่ตัว แล้วก็อะแดปเตอร์นะคะ วันนี้เราใช้เป็นของ Dahua สี่ตัวค่ะ แล้วก็ในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะคะ กล้อง ห้า ตัวนะคะ เราจะใช้ฮาร์ดดิสก์ที่เป็น for ซี ซี ที วี นะคะ ถ้าเป็นของ Skyhawk ก็คือยี่ห้อ Seagate นะคะทุกคน อันนี้ความจุของเขานะคะ หนึ่ง ที บี นะคะ อันนี้ก็คือเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ใช้สำหรับกล้องวงจรปิดโดยเฉพาะนะคะ ในกรณีที่ตัวนี้เสียก็ให้ซื้อฮาร์ดดิสก์ที่เป็น for ซี ซี ที วี นะคะ ในเคสนี้นะคะ เราจะติดร่วมกับตัวกล้องที่เป็น Mini Speed Dome ตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะหมุนได้นะคะ มีระบบ พี ที แซด เนาะ แล้วก็จะมีช่องใส่ memory ตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน มีระบบพูดคุยโต้ตอบกันสองทิศทางนะคะ เคสนี้เราจะเดินสายสัญญาณแลนนะคะ มาเข้าหัวตัวนี้นะคะ หัวที่ใช้ก็จะเป็น อาร์ เจ สี่ห้า แล้วก็ในส่วนของอะแดปเตอร์ค่ะ เราจะมาเดินระบบไฟเข้าตรงนี้นะคะ ซึ่งงานนี้นะคะ เราก็จะเดินเป็นสายสัญญาณ balance นะคะ สายสัญญาณแลนนะคะ หัว balance แบบนี้ค่ะ เดินเข้ามาด้านท้ายเครื่องบันทึกตัวนี้นะคะ ทุกคน ก็เป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ที่ต่อเข้ากับทีวี อันนี้จะเป็นระบบอนาล็อกนะคะ ซึ่งในเซตนี้นะคะ ลูกค้าต้องการกล้องแค่ ห้า ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นในเคสนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบันทึกที่เป็น แปด Channel นะคะ ให้เราใช้ สี่ Channel แล้วก็บวกกล้อง ไอ พี หนึ่ง ตัว ก็เป็นการปิด job ได้ค่ะ Tcatกล้องวงจรปิดนะคะ วันนี้ก็มารีวิวในชุดติดตั้งกล้องวงจร สี่ ตัวพร้อม ไอ พี หนึ่ง ตัวค่ะทุกคน